สควีทเกมของพวกเรานั้นมีภาคต่างๆมากมาย พวกคุณเคยดูมันมาหมดแล้วใช่ไหม ดีมาก วันนี้พวกเรามีตอนใหม่มาให้พวกคุณดูกัน ตอนนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ชนะสองคนของเกมนี้ นิกและเจนนี่ พวกเขากำลังจะมีลูกกันน่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเลย พวกเขาก็เลยต้องเร่งรีบกับกระบวนการนี้ และในวินาทีสุดท้าย คุณผู้คุมก็หยิบลูกของพวกเขาสลับตัวกัน ดังนั้นมหาเศรษฐีคู่นี้ก็เลยได้สาวน้อยคนใหม่ไปเป็นลูกของพวกเขาแทน พวกเขาตั้งชื่อเธอว่าไอวี่ พวกเขาไม่ได้มีความสงสัยอะไรในตัวเธอเลย จนกระทั่งเธอดูแตกต่างจากคนอื่นไปสักหน่อย เธอทำตัวแปลกๆน่ะ นิกอยากจะทิ้งสควีทเกมไว้ในอดีตของเขา แต่ไอวี่ทำให้เขานึกถึงมันเสมอ ทำไมเธอถึงยึดติดกับมันจังเลยนะ แล้วเธอก็เก่งกับการทำโจทย์มากเลยด้วย มันดูเหมือนกับว่าเธอแข็งแรงเหนือธรรมชาติเลยล่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยทำให้เพดานห้องพังเพราะว่าเธอเล่นเกมอะแต่นิกเขาก็ยังไม่ได้สงสัยอะไร แน่นอนมันคงจะมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่ายังไงครอบครัวสุดร่ำรวยก็สามารถจัดการเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว เงินสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้แน่นอน ไอวี่ไม่ได้เป็นคนเลือกกินมากนักหรอก เธอรักการกินข้าวโอ๊ตมากเลย แต่พ่อแม่ของเธอไม่ได้ชอบกินมาสักเท่าไหร่ พวกเขารวยเกินกว่าจะมากินของแบบนี้ พวกเขาควรจะได้กินของที่ดีที่สุดสิ แต่ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้ ไอวี่เธอไม่สามารถจัดการกับอาหารที่มันไม่สามารถขยับได้น่ะ นิกก็เลยทำให้อาหารมันขยับได้สักหน่อย จากนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้ว นี่มันแปลกมากเลยเนาะ แต่นี่แหละคือวิธีการปกติที่จะช่วยให้เธอกินอาหารได้ ไอวี่ไม่ได้เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอตลอดเวลาหรอกนะ แต่พวกเขาก็ใช้เวลาร่วมกันเยอะเลยล่ะ เธอชอบเล่นซ่อนแอบมาก และเจนนี่กับนิกก็ชอบที่จะเล่นกับเธอเหมือนกัน คุณสามารถเล่นกับพวกเขาได้เหมือนกันนะ คุณคิดว่าคุณจะหาพ่อแม่ของไอวี่เจอไหม บอกพวกเราหน่อยสิ คุณเห็นพวกเขาไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าพวกเขาอยู่ไหนกันหรอ ใช้เวลาของคุณให้เต็มที่เลยนะ ดูเหมือนว่าไอวี่จะเจอใครบางคนในตู้เสื้อผ้าแล้วล่ะ นี่แฟนหนุ่มของเธอหรือเปล่าเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขา สงสัยจะต้องแย่แน่เลย งั้นพาเขาไปซ่อนที่อื่นก่อนดีกว่าเนาะ ไอวี่กำลังยุ่งอยู่กับการค้นหาพวกเขา เธอก็เลยไม่ได้สังเกตเลยว่านิกอยู่ในรูปภาพรูปนี้ ครอบครัวมหาเศรษฐีสนใจเรื่องการเรียนของไอวี่มากเลย พวกเขาเลยส่งเธอไปเรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองนี้ เธอเป็นนักเรียนที่ดีมาก แต่บางครั้งเธอก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน มันดูเหมือนกับว่าเธอมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในสมองของเธอแทนน่ะ เธอฉลาดมาก แล้วเธอก็รู้เรื่องของสมการพายมากกว่าทุกคนเลยล่ะ ตอนนี้มันคงมีที่บนกระดานไม่พอแล้วมั้งเนี่ย สงสัยต้องไปหาที่อื่นให้เธอเขียนแล้วล่ะ อาจารย์เธองงมากเลย สงสัยตอนนี้ไอวี่จะต้องทำงานเพิ่ม เนื่องจากเป็นการลงโทษแล้วล่ะ ถ้าเธอไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวเอง เธอก็แค่ใช้อินเทอร์เน็ตที่อยู่ในสมองของเธอในการจัดการมัน คุณสามารถแก้ปัญหาบนกระดานนี้ได้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง มาดูกันหน่อยสิว่าคุณจะฉลาดกว่าไอวี่ไหม คุณไม่คิดเลยเหรอว่าไอวี่เธอเป็นคนแปลกๆน่ะแหมงั้นมาลองดูนี่กันดีกว่า อารมณ์ของพวกมนุษย์มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยสำหรับเธอ เธอไม่เคยร้องไห้กับหนังเศร้าๆเลยล่ะ มันทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเธองงมาก พวกเขาเลยต้องการอัปเดตระบบของเธอสักหน่อย เพื่อขยายขีดความสามารถทางอารมณ์ของเธอไง ไอวี่เธอไม่รู้ว่าตัวเองอันตรายมากแค่ไหน ทักษะทั้งหมดของเธอนั้นมันเหมือนกับตุ๊กตาที่อยู่ในสควีทเกมมากเลย เธอแข็งแรงแถมเธอยังมีสแกนเนอร์อยู่ที่ตาด้วย แล้วก็ยังมีเลเซอร์ด้วยนะ หมวกของคนส่งอาหาร เดลิเวอรี่ เขาพังไปแล้วล่ะ โชคดีที่นิกอยู่นี่ด้วย เขาก็เลยช่วยจัดการเรื่องนี้ไว้ได้ นี่แหละปัญหาของการที่ไอวี่มีพลังแปลกๆพวกนี้ ไม่กี่ปีผ่านไป คุณพ่อคุณแม่ของไอวี่ก็เริ่มสงสัยในตัวเธอ ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาไม่เคยสนใจอะไรรอบตัวเธอเลยล่ะ มีแค่ดนตรีเท่านั้นที่สามารถทำให้เธอหลับได้ มันเป็นเพลงจาก สควีทเกม น่ะ นิกและเจนนี่เขาเปิดเพลงในห้องของเธอ แล้วจากนั้นพวกเขาก็ไป แล้วปล่อยให้ไอวี่ได้พักผ่อน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะฝันร้าย ว่ามีแมลงวันมาคอยรบกวนเธอ เธอพยายามจัดการมันด้วยตาเลเซอร์ แต่ไม่ได้ผล ไอวี่เธอไม่รู้เลยแหละว่านิก เขากำลังต้องหลบสายตาเลเซอร์ของเธออยู่ แต่เขาก็รู้วิธีที่จะต้องจัดการกับสายตาเลเซอร์ของเธออยู่แล้วล่ะ เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของเขาอยู่แล้ว ไอวี่ชอบทำให้คนอื่นๆ รู้สึกแปลกๆอยู่เสมอ มันก็คงยากสักหน่อยที่จะรู้ถึงอารมณ์ของเธอ เพราะว่าหน้าตาของเธอไม่ค่อยแสดงอารมณ์สักเท่าไหร่นะ เธอแค่กระพริบตาด้วยสายตาหุ่นยนต์ของเธอแบบนี้แหละ แต่เธอไม่พูดอะไรเลย บางคนก็คิดว่าเธออยากจะแข่งจ้องตากับพวกเขาน่ะ แต่การแข่งจ้องตากับหุ่นยนต์แบบนี้นั้น ไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะ เธอไม่ได้กำลังเล่นอยู่ด้วยซ้ำ เธอกำลังชาร์จตัวเองอยู่น่ะ ใช่แล้วล่ะ ทุกคนคิดว่าไอวี่เป็นคนที่แปลกมากเลย แล้วถ้าเธอเป็นหุ่นยนต์ล่ะ ไม่ว่ายังไงเจนนี่และนิกก็ยังดูแลเธอเหมือนกับเธอเป็นลูกสาวของพวกเขาจริงๆเลย พวกเขาจำวันเกิดของเธอได้เสมอ แล้วก็พยายามที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ปีนี้พวกเขาให้ตุ๊กตากับเธอด้วย แต่ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอเป็นคนที่ชอบแข่งขันมากเลย เธอก็เลยคิดว่าตุ๊กตาเป็นภัยอันตราย แบบนี้ตุ๊กตาก็เลยโดนทำลายไปเลยล่ะ ไอวี่เธอโชคดีที่มีคุณพ่อคุณแม่คอยสนับสนุนเธออยู่เสมอ พวกเขาก็เลยให้ของขวัญอันอื่นกับเธอแทนของขวัญอันเก่าน่ะ นี่คือบอร์ดเกม ตอนนี้พวกเขาก็สามารถเล่นด้วยกันได้ด้วยนะ นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เยี่ยมมากเลย การที่เธอเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่สามารถป่วยได้นะ หุ่นยนต์ก็สามารถเป็นไข้ได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าระบบของไอวี่จะร้อนเกินไปแล้วล่ะ เธอต้องการพบหมอด่วนเลย แบบนี้คุณหมอธรรมดาธรรมดาคงจะช่วยไม่ได้หรอกนะ คุณพ่อคุณแม่ของเธอก็เลยต้องโทรหาช่างเทคนิคมืออาชีพ คนที่จะสามารถช่วยจัดการระบบของไอวี่ได้ ตอนที่คุณกำลังจัดการกับหุ่นยนต์แบบนี้คุณต้องระวังไว้หน่อยนะเพราะมันมีรายละเอียดมากมายที่ต้องจัดการ ทักษะทางสังคมของไอวี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกคุณพ่อคุณแม่ของเธอก็เลยพาเธอไปงานปาร์ตี้ทุกปีเลยบางทีเธออาจจะเข้ากับคนอื่นได้ดีขึ้นนะแต่ก็คงจะอยู่กันได้ไม่นานหรอก แขกเขาจะกลับกันหมดแล้วเนี่ย แต่ครั้งนี้ไอวี่ไม่ยอมปล่อยให้พวกเขากลับไปแบบนี้แน่ เธอจัดการทำให้ประตูมันเปิดไม่ได้เพื่อจะให้พวกเขาอยู่ที่นี่ ตอนนี้พวกเขาต้องคุยกับไอวี่แล้วล่ะ แล้วเธอก็ต้องคุยกับพวกเขาเหมือนกันมันก็อาจจะยากสำหรับเธอสักหน่อยแต่เธอก็ทุ่มเทมากเลยนะ ปีนี้เธอมีกิจกรรมสนุกๆมากมายให้พวกเขาทำดูเหมือนว่าจะสนุกกันมากเลยล่ะ สงสัยจะมีแขกพิเศษมางานปาร์ตี้นี้ด้วย ไอวี่เธอตกหลุมรักโจอี้เอามากๆแต่เธอไม่รู้ว่าจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของเธอยังไงน่ะแถมเธอยังตัวเล็กเกินไปด้วยเพื่อที่จะทำให้เขาเห็นว่าเธอจริงจังกับเขาเธอจะต้องตัวโตขึ้นสักหน่อยแต่ดูเหมือนว่ายังไงก็ไม่ช่วยอยู่ดี ใครจะไปคิดล่ะว่าหนุ่มหล่ออย่างเขาจะเป็นคนแบบนี้น่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ขี้เก๊กมากเลยแถมยังสนใจแต่เรื่องของตัวเองอีกด้วย เอาจริงๆเลยนะไอวี่เธอไม่ต้องการผู้ชายแบบนั้นหรอกนะ การมีลูกเป็นหุ่นยนต์ก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าอุปกรณ์ต่างๆเกิดพังขึ้นมาเจ้าหนูน้อยหุ่นยนต์สามารถช่วยได้เสมอเลย ไอวี่เธอมีฟังก์ชันต่างๆมากมายเลยล่ะ รวมถึงไดร์เป่าผมด้วย แค่ต้องระวังไม่ให้อุปกรณ์เปียกนะ ไม่งั้นคุณอาจโดนไฟช็อตแบบนี้ได้ ดูเหมือนว่าไอวี่จะเริ่มคุ้นเคยกับโรงเรียนนี้แล้วล่ะ เธอเป็นนักเรียนที่ดีมาก แถมยังเป็นอาจารย์ที่ดีมากด้วย ตอนที่อาจารย์อยากจะออกไปข้างนอกสักหน่อย เธอก็สามารถช่วยดูแลไม่ให้คนอื่นลอกกันได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเธอมีสายตาเลเซอร์ไงล่ะ แถมเธอยังเข้มงวดมากเลยด้วย แต่มันก็ work มากเลยนะ นิกเขากำลังเล่าเรื่องความภาคภูมิใจของเขาให้เธอฟังอยู่ เขาชนะ Squid Game สองปีติดเลยนะ และเขาก็ภูมิใจมาก แต่สงสัยปีนี้เขาคงจะต้องพลาดไปแล้วล่ะ และเขาก็เสียใจกับเรื่องนี้มากเลย ไอวี่ไม่อยากให้คุณพ่อของเธอเสียใจหรอกนะ ถ้าคุณพ่ออยากได้ถ้วยรางวัลแบบนั้นยังไงเขาก็จะต้องได้มันมา ไม่มีอะไรสามารถหยุดไอวี่ได้หรอก ไม่มีอะไรทั้งนั้น แม้ว่าจะต้องแหกกฎแบบนี้ก็ตาม มันก็เพื่อจะทำให้คุณพ่อมีความสุขน่ะ อะไรจะดีไปกว่าการทำให้ครอบครัวมีความสุขล่ะ อย่างน้อยมันก็คงจะคุ้มค่าแล้วเลยเนาะ มันดีมากเลยที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างโรแมนติกแบบนี้บ้าง นิกเขาไปตามหาชุดที่เขาเคยใส่ตอนที่เขาได้เจอกับเจนนี่ครั้งแรก และมันก็เป็นตอนที่พวกเขาได้มีจูบแรกกันด้วยนะ อ๋อ พวกเขาผ่านอะไรกันมามากในชุดนี้น่ะ ตอนที่พวกเขามีลูกเขาก็ใส่ชุดนี้กันด้วย ผู้เล่นคนอื่นๆต่างยินดีกับพวกเขามากเลย พวกนั้นก็เลยแพ้ไปเลยล่ะ นิกและเจนนี่ก็เลยชนะไป อ่า วันนั้นมันจะทำให้พวกเขามีความสุขกันมากเลย ไอวี่เป็นของที่มีค่าที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของเธอ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเธอ พวกเขาคงจะเสียใจมากเลยล่ะ แต่หุ่นยนต์ทุกตัวก็มีการรับประกันที่จำกัดเวลานะ พวกเขาจะต้องเสียเธอไปตลอดกาลแล้วหรอ แต่นี้เขามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเธอแล้วล่ะ เขาแค่จะต้องเล่นเกมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง นิกจะสามารถช่วยไอวี่ได้ไหมนะ คุณคิดว่าไงหรอ นิกจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง นิกเขาเผลอเข้าไปอยู่ข้างในเกมในวันเกิดของเขาเลยล่ะ เขาไม่สมควรจะมาอยู่ที่นี่หรอกนะ แต่แม้กระทั่งคุณแม่ของเขาก็ไม่สามารถแหกกฎที่เธอเขียนขึ้นมาเองได้หรอก ไม่มีข้อยกเว้นทั้งนั้น ตอนนี้นิกเขาก็เลยต้องเล่นเกมนี้ไปเลยล่ะ แต่นิกเขาไม่ได้เสียใจอะไรหรอกนะ ตอนที่เขาอยู่ที่นี่นั้น เขาสามารถหาเพื่อนใหม่ได้ด้วย หรือว่าพวกนี้จะเป็นศัตรูกันนะ แต่เขาหาที่นอนดีๆไม่ได้เลย ยกเว้นกระดาษลังแบบนี้แหละ ใช่เลยล่ะ นี่มันไม่ใช่ที่นอนที่ดีสักเท่าไหร่หรอก แหมไม่รู้ซะแล้วว่าเขาเป็นลูกชายของใคร อลิสไม่ยอมปล่อยให้ลูกชายของเขานอนไม่สบายแบบนี้แน่นอน เธอก็เลยบอกให้ลูกน้องของเธอทำให้เขานอนสบายๆขึ้นหน่อย คำพูดของหัวหน้าก็เหมือนกับกฎหมายเลยเนาะ นิกเขาก็เลยมีที่นอนแสนสบายเป็นของเขาเองแล้วล่ะ ยังไงวันนี้มันก็เป็นวันเกิดของเขานี่เนาะแล้วเพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่าเขานอนหลับสบาย คุณแม่ของนิกก็เลยส่งคุกกี้สุดโปรดของเขามาให้ด้วย แถมยังส่งนมอุ่นๆมาให้ด้วยล่ะ ระวังกับคุกกี้แบบนี้ไว้หน่อยนะนิก คุณผู้คุมเขามีปฏิกิริยาแปลกๆกับพวกมันน่ะ นิกเขามีความสุขกับที่นี่มากเลย เขาไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงกลัวเกมนี้กันจังเลยนะ มันสนุกจะตาย แถมยังมีเสื้อผ้าเจ๋งๆ แล้วก็มีเกมสนุกๆให้เล่นด้วย คุณยังสามารถเล่นกับเพื่อนของคุณได้ด้วยนะ หรือว่าอาจจะลองแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ คุณแม่ของเขาลงทุนกับเกมนี้ไปเยอะมากเลยล่ะ นิกเขาเป็นแสงสว่างให้กับกลุ่มของเขาเลย เขาทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้น แต่บางครั้งก็กวนพวกเขาเหมือนกัน เกมนี้มันยากขึ้นกว่าเดิมอีก ตอนที่นิกกลายเป็นตุ๊กตาแบบเนี้ย และการผ่านด่านนี้ไปคงจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะถ้านิกเขาไม่เกิดเวียนหัวซะก่อนน่ะ ถึงแม้ว่าคุณแม่ของเขาจะทำงานได้ดีมาก มันก็ยังมีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทุกอย่างไม่ได้ perfect หรอกนะ สมาคมลูกสมุนเขาบอกว่าเขามีข้อเสนอมาให้เจ้านายของเขา เขาอยากให้ห้องน้ำมันเข้าง่ายกว่านี้หน่อย รูปร่างพวกนี้นั้น บางครั้งมันก็เข้าใจยากมากเลยล่ะนิกเขาไม่ได้เสียใจเลยล่ะที่ตอนนี้เขาต้องเข้ามาอยู่ในเกมนี้ เขาสามารถทำให้ตัวเองสนุกได้โดยการแกล้งคุณผู้คุมแบบนี้ไงล่ะ บางครั้งพวกเขาก็ดูจริงจังกันเกินไปนะ พวกเราจะทำให้พวกเขาสนุกขึ้นได้ยังไงอะด้วยรองเท้าบูทแบบนี้ไง ต้องขอบคุณนิกเขานะ ดูเหมือนว่าเขาจะทำให้เกมนี้สนุกขึ้นไปกว่าเดิมอีกล่ะ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นนะ ขนาดคุณผู้คุมก็ยังสนุกเลย แต่อย่าลืมไปนะ ยังไงนิกก็ยังต้องเล่นเกมนี้อยู่ดี แต่เขาจะไปเล่นเกมนี้กับใครล่ะ คุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกชายของเขานั่งเศร้าแบบนี้แน่นอน เธอก็เลยหาใครบางคนมาเปลี่ยนตัวกับนิกน่ะ นิกเขามีความสุขที่จะได้เล่นเกมนี้มากเลย เขาเล่นเกมนี้เก่งมากเลยนะ คู่แข่งของเขาถึงขั้นคิดว่าเขาตกหลุมรักเธอเลยล่ะ แต่นิกเขาหลอกแค่ไอวี่เท่านั้นแหละ เขาแค่ต้องการลูกแก้วของเธอน่ะ แต่เธอคิดว่าเขาตกหลุมรักเธอจริงๆ นิกเขามีแนวคิดที่แปลกแหวกแนวสุดๆ ในระหว่างการเล่นชักเกยอร์นั้น เขาก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนกฎดูสักหน่อย ด้วยการใช้เชือกล่องหนแบบนี้ไงล่ะ แบบนี้มันจะดีขึ้นไหมเนี่ย ถึงแม้ว่าผู้เล่นคนอื่นๆจะไม่ค่อยชอบไอเดียนี้เท่าไหร่ แต่พวกเขาก็เถียงกับลูกชายของเจ้าของเกมไม่ได้หรอกนะ สงสัยสาวๆคงจะไม่มีโอกาสชนะเกมนี้แล้วล่ะ นิกเขาเก่งเรื่องการเล่นเกมชักเกยอร์เชือกล่องหนแบบนี้มากเลย แถมเขายังเก่งเรื่องการเต้นแบบนี้ด้วย ตอนแรกๆมันอาจจะดูแปลกๆสักหน่อย แต่ถ้าคุณดูไปสักพัก บางทีคุณอาจจะอยากเต้นไปกับเขาก็ได้นะ วันต่อมาตอนที่นิกเขาตื่นนอน เขาโด่งดังในหมู่ผู้เล่นมากเลย ทุกคนอยากจะอยู่ทีมเดียวกับเขากันหมด บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาเล่นเกมพวกนี้เก่งมาก หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะแม่ของเขาเป็นเจ้าของเกมนี้ก็ได้ ตอนนี้นิกกำลังฝึกซ้อมทีมของเขาอยู่ เขาทำได้ดีมากเลย คุณแม่ของเขาประทับใจสุดๆเลยล่ะ และไม่ใช่แค่คุณแม่ของเขานะ ขนาดคุณผู้คุมก็ยังประทับใจเลย การออกกำลังกายคงจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ค่อยมีแรงนะ งั้นคงจะถึงเวลาที่พวกเราต้องพักเที่ยงกันหน่อยแล้วล่ะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกหรอกนะ แล้วดูเหมือนว่านิกเขาก็จะโมโหนิดหน่อย แน่นอนคุณแม่ของเขาต้องรู้อยู่แล้วล่ะ เธออยากจะให้ลูกชายของเธอได้กินแต่ของดีๆ เธอก็เลยตั้งใจจะทำอาหารให้เขาทุกวันเลยล่ะ ทุกคนต่างรู้อยู่แล้วว่านิกเขาได้รับการดูแลเป็นพิเศษที่นี่ แต่ไอวี่และเจนนี่เธอไม่ได้โมโหอะไรหรอกนะ เพราะว่าพวกเธอรู้ว่าจะเอาของพวกนั้นมาจากนิกได้ยังไง นิกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยล่ะ ก็แค่ต้องแกล้งเขาแบบนี้แหละ ผู้เล่นทุกคนก็คงจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ไม่ใช่สำหรับนิกหรอกนะ ทุกคนต้องตัดรูปภาพพวกนี้ออกมาจากคุกกี้กัน แล้วตอนที่ทุกคนกำลังขมักเขม้นกันอยู่ นิกเขาก็ทำของตัวเองพังแล้วล่ะ แบบนี้เขาต้องโดนกำจัดแน่นอนเลย แล้วตอนที่คุณผู้คุมเอาตัวเขาออกไปนั้น ทุกคนก็ต่างตกใจกันมาก แต่เขาไม่ได้โดนกำจัดอะไรหรอกนะ คุณแม่ของเขาแค่คิดถึงเขาน่ะ เธอดีใจมากเลยที่ได้เจอลูกชายของเธอ แล้วเพื่อที่จะให้เขาเลิกโมโหสักที เธอก็เลยให้โอกาสใหม่กับเขาด้วยการเปลี่ยนเลขบนเสื้อให้เขาน่ะ แบบนี้เขาคงไม่แพ้หรอกเนาะ ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ แล้วอย่าลืมไปดูวิดีโออื่นของพวกเรากันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick